มีหลายครั้งในชีวิต ที่คุณหยุดอยู่กับที่ ไม่ใช่เพราะคุณหมดแรง แต่เพราะคุณไม่แน่ใจว่าควรไปทางไหน ความไม่แน่ใจนั้นอาจดูเหมือนเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ แต่ในความเป็นจริงมันคือพื้นที่เปลี่ยนผ่าน ระหว่างตัวคุณที่เคยเป็น และตัวคุณที่กำลังจะกลายเป็น ในช่วงเวลาที่คุณยังไม่แน่ใจ หัวใจคุณจะเริ่มฟังเสียงบางอย่างที่เบาที่สุด เสียงที่คุณเคยมองข้าม เพราะในวันที่แน่ใจเกินไป คุณอาจวิ่งเร็วเกินกว่าจะได้ยินมันเลยด้วยซ้ำ และเมื่อคุณเริ่มฟังเสียงนั้น แม้จะเบา แม้จะสั่นไหว แต่ถ้าคุณยอมก้าวเท้าตาม จังหวะใหม่ของชีวิตจะเริ่มปรากฏขึ้นทีละนิด นั่นแหละคือก้าวแรกของความชัดเจน ก้าวที่ไม่ได้มาจากความมั่นใจ แต่มันมาจากความซื่อสัตย์ของตนเอง ว่าถึงจะยังไม่รู้ แต่ฉันจะไม่หยุดอยู่ที่เดิมอีกต่อไป จังหวะใหม่ของชีวิตจะไม่ปรากฏในความแน่ใจที่ถูกบังคับ แต่มันมักจะเริ่มขึ้นเมื่อคุณยอมเดินด้วยความไม่แน่ใจอย่างซื่อตรง บางคนรอให้รู้แน่ชัดก่อนจึงค่อยก้าว แต่ความจริงของเส้นทางชีวิตคือ จังหวะใหม่ไม่เคยปรากฏให้คนที่ยืนนิ่งได้เห็น มันค่อยๆก่อตัวขึ้น เมื่อคุณเริ่มขยับออกจากที่เดิม แม้จะยังไม่รู้ปลายทางคืออะไร คล้ายกับเสียงดนตรีที่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณจะไม่มีวันได้ยินจังหวะนั้นเลย หากไม่กล้าที่จะหมุนปุ่มเปลี่ยนคลื่นบนเครื่องรับในใจของคุณ เพราะความชัดเจนไม่ใช่ไฟหน้า แต่มันเป็นแค่แสงบางเบาจากข้างทาง ที่คุณจะมองเห็นเฉพาะตอนที่คุณเริ่มเคลื่อนไหว และจังหวะใหม่นั้นจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยคิดไว้ มันอาจแผ่วเบา ลึกกว่า หรือสงบกว่า แต่มันจะใช่กว่าสำหรับตัวคุณในวันนี้ วันที่ 126 ก้าวแรกของความชัดเจนมักเกิดขึ้นจากความไม่แน่ใจ เพราะความชัดเจนที่แท้ไม่ได้เริ่มจากคำตอบที่พร้อม แต่มาจากหัวใจที่ยอมเดิน แม้ยังไม่มีคำตอบใดเลย ความชัดเจนไม่ใช่ภาพที่คุณรอที่จะมองเห็น แต่มันคือภาพที่ค่อยๆชัดขึ้น เมื่อคุณยอมเดินไปหา หลายคนรอให้ภาพทุกอย่างนั้นชัดก่อน แล้วจึงค่อยเริ่ม แต่ความจริงนั้นกลับตรงกันข้าม ภาพจะไม่ชัดขึ้นเลย หากคุณยังยืนอยู่ที่เดิม ลองนึกถึงช่วงที่คุณกำลังลังเลที่จะเปลี่ยนงาน คุณอาจคิดวนไปวนมาเป็นเดือน แต่ทันทีที่คุณยื่นใบลาออก ไม่กี่วันถัดมาคุณกลับมองเห็นทางเลือกใหม่ชัดเจนขึ้นทันที หรือบางทีมันก็เข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่คาดคิด หรือในความสัมพันธ์ คุณอาจไม่แน่ใจว่าควรเดินต่อไปกับใครบางคนไหม แต่ทันทีที่คุณยอมซื่อตรงกับใจของตัวเอง ยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่หัวใจต้องการอีกต่อไปแล้ว โลกก็เริ่มเคลื่อนที่ เปิดประตูบานใหม่ที่คุณไม่เคยกล้าคิดถึงมาก่อน และแม้ในเรื่องเล็กๆ อย่างการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ การเขียน การวาด การฝึกฝนบางอย่าง คุณอาจไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม จะมีใครเห็นคุณค่ามันหรือเปล่า แต่พอคุณยอมเริ่มลงมือ สิ่งที่ไม่ชัดก็เริ่มตอบกลับมาทีละนิดทีละจังหวะ ความชัดเจนจึงไม่เคยมาถึงก่อนการเริ่มต้น มันจะมาพร้อมกับการเดิน และยิ่งคุณยอมซื่อสัตย์กับความไม่แน่ใจ โลกก็จะยิ่งเคลียร์ทางให้คุณลึกซึ้งแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้น ตัวอย่างของคนที่ยอมเดินทั้งที่ยังไม่แน่ใจ บางครั้งคุณอาจคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วต้องเคยแน่ใจกับทางที่เลือกมาตลอด แต่ในความเป็นจริงแล้วหลายคนที่เดินไปไกล เริ่มจากก้าวแรกที่ไม่รู้พอๆกับคุณ ลองดูตัวอย่างเหล่านี้กันนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ เธอทำงานบริษัทมาเกือบ10 ปี เหมือนใช้ชีวิตวนในลูป เธอไม่ได้แน่ใจว่างานอิสระจะไปได้ดี แต่เธอเพียงรู้ว่าใจของเธอนั้นหมดแรงกับที่เดิมแล้ว เธอเริ่มจากการรับงานฟรีแลนซ์เล็กๆ ควบคู่กับงานหลัก และใน 3 เดือนต่อมา เธอพบว่าเธอมีพลังมากขึ้น สุขภาพของเธอก็ดีขึ้น และได้พบแนวทางใหม่ที่เป็นตัวเองมากกว่าเดิมด้วยค่ะ ตัวอย่างต่อมา หลังความสัมพันธ์นั้นจบลงอย่างเจ็บปวด เขาไม่ได้แน่ใจว่าต้องทำอะไรต่อ แต่เขายอมอยู่กับความเงียบ ไม่ฝืนเข้าสังคมเพื่อกลบความรู้สึก ในความเงียบนั้นเขาเริ่มกลับมาวาดภาพเล่นดนตรี และรู้ว่าเขาหลงทางจากหัวใจตัวเองไปนานแค่ไหน เสียงเพลงที่เขาแต่งกลายเป็นช่องทางงานใหม่ให้เขา และเป็นประตูสู่ชีวิตบทใหม่อย่างไม่คาดคิดเลยค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เด็กสาวคนหนึ่งที่เลือกวิชาเรียนที่บ้านนั้นไม่เห็นด้วย แม้พ่อแม่ของเธออยากให้เธอเรียนหมอ แต่ตัวเธอเองเลือกสาขาเกี่ยวกับด้านศิลปะ เธอไม่ได้มั่นใจเลยว่ามันจะไปได้ไกล แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าเธออยากลอง และเพียงแค่เธอยอมเริ่มต้น อาจารย์คนหนึ่งก็เห็นแววของเธอ แล้วก็มอบทุนให้เธอได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เพราะเธอไม่ถอยกลับทั้งที่ไม่แน่ใจ เธอจึงเจอเส้นทางที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จังหวะใหม่ไม่ได้เริ่มจากคนที่พร้อมหมดแล้ว แต่มาจากคนที่ยอมซื่อสัตย์กับหัวใจ และเลือกเดินด้วยความรู้สึกที่ว่า ฉันยังไม่แน่ใจ แต่ฉันก็ไม่อยากติดอยู่ที่เดิมอีกต่อไป มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของความไม่แน่ใจที่พาไปสู่ความชัดเจนในแบบของนักรบกันค่ะ นักรบที่แท้ไม่ใช่คนที่แน่ใจทุกอย่างก่อนเริ่มเดิน แต่นักรบคือคนที่กล้าเดินแม้จะยังไม่เห็นเส้นชัย และเชื่อว่าทุกก้าวจะค่อยๆเปิดเผยคำตอบทีละนิด ทีละนิด เทคนิคที่ 1 ตั้งขอบเขตที่ปลอดภัยพอให้คุณกล้าก้าว นักรบไม่รอความมั่นใจถึงขีดสุดก่อนเริ่มเดิน แต่พวกเขาจะสร้างพื้นที่เล็กๆที่ปลอดภัยพอให้หัวใจได้ลองขยับโดยไม่ต้องเสี่ยงทั้งหมด ตัวอย่าง หากยังไม่แน่ใจว่าจะลาออกดีไหม ให้คุณลองตั้งเวลาให้ตัวเองทำสิ่งที่อยากลองในวันหยุด หรือให้เวลาทดลองสัก1เดือน เพื่อฟังเสียงของตัวเองจริงๆ เทคนิคที่ 2 ซื่อสัตย์กับความไม่แน่ใจ นักรบไม่หลอกตัวเองว่าโอเคแล้ว หรือต้องการแล้วนะ แต่พวกเขากล้ามองตรงๆว่า ฉันยังไม่แน่ใจเลย แต่นั่นมันไม่ใช่ความอ่อนแอ เพราะทุกการเดินทางที่แท้จริง เริ่มจากการยอมรับว่ามีจุดที่ยังไม่ชัด ตัวอย่าง พูดความรู้สึกจริงกับเพื่อนร่วมทีมว่า ตอนนี้ฉันยังไม่รู้ทางที่ชัดเจนนะ แต่ฉันอยากลองเดินดู การเปิดใจแบบนี้มักนำมาซึ่งความเข้าใจ และบางครั้งคุณอาจจะได้รับแรงสนับสนุนที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ เทคนิคที่ 3 เก็บสัญญาณเล็กๆไว้ให้ดี นักรบรู้ว่าความชัดเจนมักจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจเป็นคำพูดของใครบางคน สิ่งที่คุณบังเอิญเห็นในหนังสือ หรือความรู้สึกเบาใจบางอย่างหลังตัดสินใจไปแล้ว ตัวอย่าง หลังจากที่คุณเริ่มโปรเจกต์ใหม่ แม้จะลังเล แต่คุณกลับรู้สึกกระปี้กระเป๋าร่างกายกลับมีพลัง นั่นคือสัญญาณจากจิตใต้สำนึกว่า นี่คือทางที่ใช่ แม้ยังไม่รู้ปลายทาง สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 สร้างขอบเขตทดลอง เดินแม้จะยังไม่พร้อมทั้งหมด เทคนิคที่ 2 ยอมรับความไม่แน่ใจ ไม่หลอกตัวเองว่าต้องมั่นใจ เทคนิคที่ 3 เก็บสัญญาณใหม่ สังเกตการเปลี่ยนแปลงในพลังใจและพลังกาย บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องแน่ใจในทุกคำตอบ แต่แค่เพียงคุณยอมก้าวด้วยหัวใจที่ซื่อตรง แม้จะยังไม่สั่นไหว แม้จะยังไม่รู้ปลายทาง นั่นก็เพียงพอแล้ว ที่จะเริ่มปลุกจังหวะใหม่ในชีวิตให้ตื่นขึ้น เพราะความชัดเจนที่แท้จริงไม่ได้มาจากคำพูดที่สวยงาม แต่มันมาจากการกระทำที่ซื่อสัตย์ต่อหัวใจ และเมื่อคุณได้เริ่มก้าวออกจากวงเดิมนั้น แม้เพียงก้าวเดียว มันจะเปลี่ยนมุมมองคุณไปทั้งชีวิต คุณอาจยังอยู่ในสถานที่เดิม อยู่ท่ามกลางผู้คนเดิม ทำหน้าที่เดิม เจอกับความท้าทายเดิมๆ แต่ในความนิ่งเงียบนั่นเอง คุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณกล้ากว่าเดิมในใจ คุณแน่วแน่กว่าเดิมในเส้นทาง และคุณจะไม่ใช้พลังเพื่อฝืนเป็นคนอื่นต่อไป เพราะคุณเริ่มเห็นแล้วว่า การใช้พลังเพื่อฝืนเป็นคนที่ใครๆอยากให้คุณเป็น มันไม่ใช่พลังที่แท้จริงของคุณเลย คุณอาจเคยพยายามกลมกลืน คุณอาจเคยยิ้มในแบบที่ไม่ใช่คุณ คุณอาจเคยตอบตกลง ทั้งที่หัวใจนั้นอยากจะปฏิเสธ คุณอาจเคยพยายามแสดงความมั่นใจ ทั้งที่ข้างในนั้นสั่นไหว ทั้งหมดนั้นคุณไม่ได้ทำเพราะหลอกใคร แต่คุณแค่กลัวว่าความเป็นคุณจะไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้แม้คุณยอมเดิน แม้ยังไม่แน่ใจ เมื่อคุณกล้าฟังเสียงของตัวเองแม้มันยังแผ่วเบา คุณเริ่มเห็นแล้วว่า พลังที่คุณมีไม่ได้อยู่ในการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอื่น แต่มันอยู่ในการยืนยันความเป็นตัวเองโดยไม่ต้องขอโทษใคร และเมื่อคุณไม่ต้องใช้พลังงานไปกับการแสดงอีก พลังทั้งหมดนั้นก็จะกลับมาอยู่กับคุณ เพื่อให้คุณได้สร้างโลกของตัวเองจริงๆ จากหัวใจที่อิสระ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ในวันที่ 127 ที่โลกภายนอกแม้จะยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่โลกภายในของคุณนั้นได้เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงไปแล้ว พบกันในวันที่ 127 เมื่อคุณไม่เหมือนเดิม แม้ยังอยู่ที่เดิม เพราะบางครั้งสิ่งรอบตัวอาจไม่เปลี่ยนเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คือความกล้าภายในของคุณ